I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไข่ขาวโนนหนึ่งนั่นเองนะครับนะเราก็อยู่เกม Wild West Gold หรือว่าเกมกำนันนะครับในค่ายของ p e p e t i c นะครับทุกคนก่อนเริ่มเกมเดี๋ยวมาดูกลุ่มกันก่อนเลย Lucky Time นะเป็นกลุ่มนะครับที่สร้างกันมาเพื่อเป็นแนวทางนะเป็นไกด์นำทางเล่นให้กับสมาชิกในกลุ่ม ไม่ว่าใครจะไปเล่นเกมอะไรช่วงไหนนะครับได้เสียยังไงบ้างเนี่ยก็จะมาแชร์ มาบอกกันในกลุ่มนั่นเองนะครับทุกคนไม่ว่าจะ ได้เกมอะไรหรือว่าเสียอะไรเนี่ยก็จะมาบอกกันไงเกมไหนที่มันแตกเราก็ตามแตกต่างกันไปทุกคนส่วนที่เสียเนี่ย เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะทุกคนนะไม่จำเป็นต้องไปฝืนเล่นนะครับให้มันเสียทุนเสียโอกาสของ ทุกคนนั่นเองนะครับนะก็ในกลุ่มจะมีการพูดคุยกันประมาณนี้เลยนะครับผม นะ โอเคนะครับนะเข้ากลุ่มไปดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยเอาเดี๋ยวเราจะลุยกัน งบ 3,000 นะครับทุกคน ซื้อสัก3ไม้ปะ ไม้ละพันไม้ละพันก็ประมาณสัก3ไม้ทุกคน เนาะ ผมว่าน่าจะได้อยู่ <coughs> ไป ไม้แรกกันเลย3ไม้จบไหม3ไม้จบไหมวันนี้ เปิดเลิกมา3ไม้จบไหมวันนี้เลย เปิดมาแบบ เปิดมาไม่ดีแล้วอ่ะ เนี่ยไม่ได้ดาวเพิ่มก็ไม่รู้จะลุ้นอะไรทุกคน แต่ดาวก็ไม่ลงด้วย ผมว่ามันจ่ายมา100อะ เชื่อไหม โอ้ยวายก็ลงช้าเหลือเกิน ดูดิโอ้ย ไม้แรกคือ โดนแดกอ่ะ โอ้โหเลยเชื่อเลย อ่ะมาที่2ครับ ไม้แรกมันโดนแดกเลยอ่ะ โอ้โหเหมือนเลย เหมือนไม้แรกเลย ว้าวดาวอีกดาวอีกวายด้วยดาวด้วยวายด้วย ดาวมา ก็วายอ่ะ วายเพื่อนวาย โอ้โห วายไม่ลงว่ะ ได้มา8หมุนทุกคน เฮ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นนะแบบเนี้ย <coughs> ขอให้วายมันลงทุกหมุนนะ ขอแถว4ด้วยขอแถว4ด้วยแบบเนี้ย เอาดิ เอาแหละทุกคนรอบนี้แหละ ขอนามเบอร์หน้าหลังเลย กำนันหน้าหลังเลย ไม่ถึงไม่ถึง ตรงนู้นมีตัวเชื่อมเอาดิ โอ้โหไม้นี้มาโหดว่ะ เฮ้ยอยากได้ดาวเพิ่มมาก โอเคครับทุกคน ขอให้ตัวแพงลงนะทุกคนยังไงมันก็เซนเซฮะนี่ไงนี่ไง บอกแล้วขอให้ตัวแพงลงยังไงก็แตก เอาดิ เอาดิ โอ้โห ตัวแพงกว่านี้ได้ไหม โอ้โห แนวพื้นหน้าหลังสักดอกสิ นายอำเภออ่ะ อยากได้นายอำเภอมาก นายอำเภอหน้าหลังเฮ้อ โอ้ไม่ลงว่ะ โอ้โห กี่หมุน ฮะอีก นายอำเภอไม่ยอมลงว่ะ สุดท้ายเอ้ยขอตัวแพงๆหน่อยแล้วกันมา โอ้ยเบาว่ะ682ครับทุกคนนายอำเภอไม่ยอมลงให้ครับทุกคน16หมุน ได้มา 5,000 ครับซื้อไป 1,000 รู้เรื่อง 3,000 ทุน 3,000 ได้มา 3,000 ได้มา 6,000 ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ 6กำไร 3,000 ทุน 3,000 ได้มากำไร 3,000 ก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคน <coughs> โอ้ยผมขอเล่นเฟสมัน100 กว่าบาทแล้วกันนะ ตอนแรกว่าจะซื้อ3ไม้ทุกคนนะไม่ซื้อแล้ว ได้กำไรมาขนาดนี้แล้วไม่ซื้อแล้ว นะผมไม่ซื้อเลยดีกว่านะครับ หาว่าเราซื้อไปไม้นี้มีสิทธิ์ที่จะไม่แตกนะเราอาจจะเสียไป 1,000 เลยนะทุกคน ผมว่าผมไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ นะ โอเคครับทุกคนก็สรุปนะครับทุน 3,000 นะครับ ซื้อไป 2 ไม้ไม้ละ 1,000 ไม้แรกขาดทุนนะครับ มาได้ไม้ที่2โอ้โหไม้ที่2เนี่ย บอกเลยว่าวายเกือบเต็มอะ วายเกือบเต็มกระดานนะทุกคนนะ แต่มันเสียดายตรงที่ว่า ตัวที่จ่ายอ่ะมันตัวถูกไงทุกคนมันไม่ได้เป็นตัวละครหรือว่าในอำเภอกำนันเนี่ย ผมว่ากำนันลงหน้าหลังอ่ะโอ้โห เหยียบมือนะทุกคนบอกเลย แต่มันก็ไม่มาทุกคนนะก็แต่ว่าสรุปแล้วทุกคนนะได้กำไร ถึงแม้ว่าจะได้มากได้น้อยแต่เราได้กำไรเลยเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เลิกนะครับทุกคนนะอย่าไปฝืนเล่นนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเร็วๆนี้ทุกคนตอนนี้นะครับผมน่าจะทำช่องใหม่ อันนี้ประกาศไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ว่าอาจจะทำช่องใหม่นะครับ โดนเตือนครับช่องนี้โดนเตือนแล้วครับทุกคนนะ ก็ผมว่าหากว่าโดนเตือนแบบนี้แล้วก็อีกอย่างคือครับโดนปิดกั้นด้วยทุกคนนะแล้วก็โดนเตือน ผมว่าน่าจะ ทำต่อไม่รอดนะครับทุกคนนะ ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะสร้างช่องใหม่แล้วก็ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับทุกคนยังไงก็เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวมี การอัปเดตอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกให้รู้ได้ทราบกันนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกัน รอบหน้ารอบนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย